ครับมาปิดท้ายกันสักหน่อยหลายท่านถามเข้ามาว่าบอกก็ทำไมไม่บอกต่อ คุณชัชชาติเมื่อวานนี้กลางดึกเลยนะ เสร็จจากไปซื้อปลาหมึกก็แวะไปเป็นพนักงานเก็บขยะไลฟ์ยามดึกเยี่ยมเจ้าหน้าที่เก็บขยะอ่อนนุช
ขยะมันเหมือนของวิเศษนะ
เป็นจุดที่จะต้องมาเบิกขยะ เบิกรถขยะไม่ใช่เบิกขยะเบิกรถขยะเพื่อจะไปเก็บขยะ คุณชัชชาติบอกเนี่ยขยะมันเหมือนของวิเศษ ทิ้งไว้แล้วหายหมดเพราะพนักงานเก็บขยะจะเป็นคนจัดการให้ ก็ไล่เรียงรายละเอียด ก่อนที่จะบอกว่านี่เอาเงาะมาส่งเป็นกำลังใจตอน 5 ทุ่ม 57 นาที
เงาะครึ่งตัน 500 กิโลเอามาแจกนะคะ
มีการถามไถ่ว่าเป็นยังไง ที่ไหนเยอะ ปรากฏว่าตอนนี้เนี่ยไอ้จุดที่เยอะดูจะเป็นพวกโรงแรมใหญ่ๆใช่ไหม
ใช่ คือต้องยกกันใส่ถัง 400 ลิตร ยกใส่รถเข็นกันออกมาค่ะ คอนโดด้วยบางจุดเข้าถึงได้ แต่บางจุดก็ต้องเข็นกันออกมา ห้างก็ขยะเยอะนะคะ แต่เห็นว่ายังน้อยกว่าโรงแรม
ถามพนักงานด้วยนะว่ามีวันหยุด5 วันได้หยุดได้ไหมแม่ พนักงานบอกไม่ได้หยุดเลยถ้าจะให้หยุดต้องหยุดทิ้งขยะก่อน
<chuckles> ค่ะ
นี่คือคุณชัชชาติเนี่ยขึ้นรถขยะบอกจะขอติดรถกลับบ้านนะจะบอกให้
<chuckles> ค่ะ
ติดรถขยะกลับบ้านนะ นี่ ดูบรรยากาศสักเล็กน้อยไหม
เราไม่ใช่ของวิเศษนะมันมีที่มาที่ไปทุกอันนะ ที่เราทำขึ้นมาแม้กระทั่งถุงหนึ่งใบ มันก็ต้องมีที่มาที่ไปว่ามันไปลงเอยที่ไหนนะ เหมือนกับว่าบางทีเรานึกว่าเฮ้ยทิ้งไว้เช้าเช้าโอ้โหขยะหายหมดเลย แต่นี่แหละชีวิตของพี่นิรันดร์กับทีมงานนี่แหละคือผู้นำขยะไปสู่ จุดหมายปลายทางแล้ว ก็ลดครับลดการทำขยะหน่อย วันหยุด5 วันนี้ได้หยุดไหมเนี่ย
ไม่ได้หยุดเลยครับ
นะ
ถ้าเขาหยุดทิ้งขยะก็ได้หยุด
เอางั้นพวกเราอยากจะให้พี่นิรันดร์ได้หยุดกลับบ้านก็หยุดทิ้งขยะ ทำได้ไหมวะ
อ๋อไม่น่า มันไม่น่าได้
เฮ้ยคำคมเว้ย
ไล่ไปกระทั่งถึงจุดรวมรถขยะ ลงไปพูดคุยพนักงานอีกนะ นี่กว่าจะได้กราบเห็นว่าตี 1นะเนี่ย
ค่ะ
เส้นทางขยะ และพนักงานเก็บขยะคุณชัชชาติบอก นี่คือผู้ปิดทองหลังพระ
ค่ะ
คนเก็บขยะในยามที่เราหลับเรานอนอยู่ เช้าที่คุณชัชชาติ 6:30 ไปโผล่ไปปรากฏตัวร้านกาแฟแถวพระโขนงอ่ะ
ใช่ค่ะ ตรงซอยพัฒนเวศนะคะ ไปด
กาแฟชื่อร้านฮาโล
ูเชฟทำขนมแล้วก็ไปดื่มกาแฟค่ะ
ไม่หรอกจริงๆแล้ว
อ่ะ เรื่องเล่าเช้านี้นำเสนอพอเห็นภาพ
เอา แนะนำตัวหน่อย